สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โอจะมาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆเลย ก็คือรุ่น Club นั่นเองนะคะ รุ่น Club ตอนนี้เรามีสีครบแล้ว อย่างอันนี้ก็จะเป็นสี Mocca ลองดูใกล้ๆเลย ก็ สีกรม สีเทา สองสีนี้ที่ขาดสต็อกไปนานนะคะ ตอนนี้คือเรา restock กลับมาแล้ว สี Mocca กับสีเทาค่ะ สีดำของรุ่น Club จะมี 3 ลายด้วยกันนะคะ จะเป็น ลายเรียบแบบนี้ แล้วก็เป็น ออกลายงู แล้วก็อีกลายหนึ่งก็คือจะเป็น สีดำแบบนี้ ออกมี texture ลายๆนิดๆ ค่ะ ลูกค้าชอบถามเราว่า เนี่ยชอบสีดำมากเลย แต่ไม่รู้ว่าจะใช้สีดำใบไหนดี เพราะว่ามีตั้ง3ลายด้วยกัน ก่อนอื่นก็จะขอแนะนำเลยว่าแบบนี้จะเป็นแบบพิมพ์ลาย แบบนี้เป็นแบบเรียบๆ แบบนี้มีลายนิดๆแต่ออกด้านๆหน่อย ทุกอันจะนุ่มหมดเลย เรามาดูก่อนว่าถ้าเผื่อว่าวันนี้เราใส่ดำล้วนเป็น total look ไปเลย มันดูน่าเบื่อไปแล้ว ก็จะขอแนะนำให้ใช้เป็นแบบพิมพ์ลาย เพื่อความชิคๆแต่ถ้าไม่ชอบแบบพิมพ์ลาย แบบเงา และเรียบ เรียบหรูดูดีไปเลย ส่วนอันนี้จะออกเป็น ด้านๆหน่อยๆ ใกล้เคียงกันกับแบบ เรียบ อยู่ที่ความชอบ ชอบแบบเรียบหรือแบบด้าน นี่ใส่ของแล้วจะเป็นแบบนี้ ดูไม่ได้ใหญ่เกินไป เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง iPad ใส่ได้เด้อ คาร์ดิแกน เวลาหนาวๆในออฟฟิศ กระเป๋าตังค์ใบยาว ข้างใน มีช่องซิป1ช่อง แล้วก็ช่องใส1ช่อง อันนี้เลยพิเศษออกแบบมาใส่ขวดน้ำด้านข้างได้ด้วย ตึงตึงตึง หรือว่าเราจะใส่เป็น โทรศัพท์ พร้อม power bank ก็ยังได้ เราพูดถึงช่องใสช่องซิปเมื่อกี้ให้ดูกันใกล้ๆเลย มีช่องซิป1ช่อง แล้วก็เป็นช่องใส signature เห็นไหมเอ่ย นี่จะเป็นช่องใส ใส่ให้ดูว่าช่องใสมีไว้เพื่ออะไร ช่องใสมีไว้ใส่โทรศัพท์ หรือว่าลิปสติกลิปมันที่เราแบบหยิบจับบ่อยๆ สะดวกกับการใช้งานมากๆ หนังรุ่นใหม่จะมีความนุ่มและเบามากกว่าเดิม จับให้ดูเลย ล็อตนี้ก็จะสีสว่างกว่าล็อตที่แล้ว เพราะเป็นหนังใหม่เบาและนุ่มมากขึ้น ส่วนใครที่มีสีดำอยู่แล้วอยากจะลองสีอื่นๆ แนะนำ3สีนี้เลยนะคะ